มีช่วงหนึ่งในชีวิตของทุกคน ที่เราตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่า วันนี้เราจะต้องเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นของใคร เราใช้ชีวิตเพื่อให้พ่อแม่สบายใจ เพื่อให้หัวหน้าพอใจ เพื่อให้สังคมมองว่าเราประสบความสำเร็จ เพื่อให้คนรอบข้างไม่ผิดหวัง แต่แปลกนะ ยิ่งเราพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เรากลับรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใช้พลังชีวิตไปทั้งวัน แต่ไม่เหลืออะไรให้หัวใจตัวเองเลย การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ไม่ใช่การตัดคนอื่นออกจากชีวิต และไม่ใช่การใช้ชีวิตตามอารมณ์โดยไม่รับผิดชอบ การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองที่ได้ผลจริง คือการกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตอีกครั้ง รู้ว่าอะไรสำคัญ รู้ว่าอะไรควรปล่อย และรู้ว่าอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องแบกอีกต่อไป วันนี้ผมอยากชวนคุณใช้เวลานี้ ทบทวน หก วิธีใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ที่คนจำนวนมากพิสูจน์แล้วว่า เมื่อทำได้จริง ชีวิตจะเบาขึ้น ชัดขึ้น และสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วิธีแรกของการใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างแท้จริง คือการหยุดอธิบายชีวิตให้คนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตแทนเรา หลายคนหมดพลังไปกับการอธิบายว่าทำไมถึงเลือกทางนี้ ทำไมไม่เลือกทางที่คนอื่นคิดว่าดี ทำไมยังไม่แต่งงาน ทำไมยังไม่เปลี่ยนงาน ทำไมไม่เหมือนคนรุ่นเดียวกัน แต่ความจริงคือ คนที่ตั้งคำถามกับชีวิตเรา ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่ต้องรับผลลัพธ์แทนเราเลย การอธิบายชีวิตให้คนที่ไม่ฟังด้วยใจ ไม่เคยทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น มันแค่ทำให้เราสงสัยในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการเลือกอธิบายชีวิตเฉพาะกับคนที่หวังดีกับเรา และยอมรับว่าบางคนไม่จำเป็นต้องเข้าใจเราก็ได้ เมื่อคุณหยุดอธิบาย คุณจะมีพลังเหลือไปใช้กับการลงมือใช้ชีวิตจริง ๆ วิธีที่สองคือการกล้าเลือกความสงบมากกว่าการยอมรับ ในโลกที่ทุกอย่างแข่งกันดัง แข่งกันไว แข่งกันประสบความสำเร็จ หลายคนเผลอใช้ชีวิตเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่การยอมรับจากภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่มีวันพอ วันนี้เขาชื่นชม พรุ่งนี้เขาก็เฉย มะรืนนี้เขาก็เปรียบเทียบ ในขณะที่ความสงบจากข้างในอยู่กับเราได้นานกว่า และไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่การหนีความสำเร็จ แต่คือการถามตัวเองว่า ความสำเร็จแบบไหนที่เรายังนอนหลับได้อย่างสบายใจ บางครั้งการปฏิเสธโอกาสคือการปกป้องชีวิต บางครั้งการช้าลงคือการดูแลใจตัวเอง วิธีที่สามคือการเลิกผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับผลงานและบทบาท เราโตมากับความคิดที่ว่า ถ้าเก่งเราถึงจะมีค่า ถ้าประสบความสำเร็จเราถึงจะได้รับความรัก ถ้าทำได้ดีเราถึงจะคู่ควร แต่ความจริงคือ คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง รายได้ หรือความสำเร็จในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนธรรมดาที่เหนื่อยได้ พลาดได้ และพักได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เมื่อคุณแยกตัวตนออกจากผลงาน คุณจะกล้าลอง กล้าพัก และกล้ากลับมาใหม่ โดยไม่กลัวว่าคุณค่าของตัวเองจะหายไป วิธีที่ สี่ คือการจัดขอบเขตชีวิตให้ชัด ทั้งกับงานและกับคน คนที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่เป็น มักเป็นคนที่เกรงใจเกินไป รับงานเกินกำลัง รับฟังปัญหาคนอื่นจนลืมใจตัวเอง และปล่อยให้คนอื่นข้ามเส้นชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว การมีขอบเขตไม่ใช่การใจร้าย แต่คือการดูแลตัวเอง เพื่อจะยังมีแรงดูแลคนอื่นต่อไปได้ การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการกล้าพูดว่าไม่ไหว ไม่สะดวก และไม่ใช่หน้าที่ของฉัน เมื่อขอบเขตชัด ความสัมพันธ์จะง่ายขึ้น และความเคารพจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องร้องขอ วิธีที่ ห้า คือการฟังเสียงตัวเองให้ดังขึ้นกว่าสังคม เสียงของสังคมดังมาก ดังจนบางครั้งเราลืมถามตัวเองว่า เราต้องการอะไรจริง ๆ เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากตื่นมาแล้วรู้สึกอย่างไร เราอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่กับใคร และเพื่ออะไร การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องซื่อสัตย์กับใจ เมื่อคุณฟังตัวเองมากขึ้น การตัดสินใจจะง่ายขึ้น และความลังเลจะลดลง วิธีสุดท้าย คือการยอมรับว่าชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร บางคนประสบความสำเร็จเร็ว บางคนช้ากว่า บางคนมีครอบครัว บางคนมีอิสระ บางคนมีความมั่นคง บางคนมีความหมาย การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการหยุดเปรียบเทียบเส้นทาง แล้วเดินในจังหวะของตัวเอง เมื่อคุณยอมรับชีวิตของตัวเอง คุณจะหยุดเร่ง หยุดแข่ง และเริ่มใช้ชีวิตจริง ๆ ก่อนจะจบตอนนี้ ผมอยากฝากข้อคิดสั้น ๆ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ทันที ลองถามตัวเองแค่คำถามเดียวว่า ในแต่ละวันมีอะไรบ้างที่คุณทำเพราะอยากทำไม่ใช่เพราะต้องทำ ถ้าคำตอบยังน้อย ไม่เป็นไร แค่เริ่มเพิ่มมันขึ้นทีละนิด ชีวิตจะค่อยๆ กลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องอยู่กับชีวิตนี้ไปตลอดชีวิต ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือคุณเอง
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าลึกๆแล้ว คุณรู้ตัวดีว่าที่ผ่านมา คุณอาจไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น เพราะอยากทำแต่เพราะคุณกลัว กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่ถูกรับรอง กลัวถูกมองว่าเห็นแก่ตัว กลัวว่าถ้าไม่ทำตามกรอบชีวิตจะพัง ความจริงที่เจ็บเล็กน้อยคือ คนจำนวนมากไม่ได้ใช้ชีวิตที่เลือก แต่ใช้ชีวิตที่ยอม และการยอมแบบนี้สะสมเป็นความเหนื่อย เป็นความว่าง เป็นความรู้สึกว่าชีวิตไม่ใช่ของเรา ทั้งที่เรายังหายใจอยู่ทุกวัน การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างแท้จริง เริ่มจากการยอมรับความจริงข้อหนึ่ง ว่าไม่มีใครบนโลกนี้สามารถใช้ชีวิตแทนเราได้ และไม่มีใครควรมีสิทธิ์กำหนดความหมายชีวิตเรามากกว่าตัวเราเอง หลายคนเข้าใจผิดว่า การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองต้องลาออกจากงาน ต้องหนีสังคม ต้องตัดคนออกจากชีวิต แต่ความจริงแล้ว การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการเปลี่ยนท่าทีภายในมากกว่า การเปลี่ยนโลกภายนอก คุณอาจยังทำงานเดิม ยังอยู่ที่เดิม ยังเจอคนเดิม แต่คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณเริ่มซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น สิ่งแรกที่คนมักไม่พูดถึง แต่สำคัญมาก คือการยอมรับว่าเราอาจเคยทรยศตัวเองซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว เราฝืน เราทน เรากลืนความรู้สึก เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ใจบอกว่าไม่ไหวแล้ว การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่การโทษตัวเองในอดีต แต่คือการหยุดทำแบบเดิมต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องแก้ทั้งชีวิต คุณแค่ต้องหยุดสิ่งที่ทำร้ายใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกเรื่องหนึ่งที่ลึกมาก คือการเลิกเอาความคาดหวังของคนอื่น มาเป็นภารกิจชีวิตของตัวเอง บางคนโตมากับคำว่า ต้องเป็นความหวังของครอบครัว ต้องประสบความสำเร็จ ต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง คำว่าต้องเหล่านี้อาจดูเหมือนแรงผลัก แต่ระยะยาวมันคือโซ่ตรวน การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการแยกให้ออกว่า อะไรคือความคาดหวัง และอะไรคือความรัก ถ้าความรักมีเงื่อนไขว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ความรักนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณควรแลกกับทั้งชีวิต อีกจุดหนึ่งที่คนมักพลาดคือ การคิดว่าชีวิตที่ดีต้องรู้สึกดีตลอดเวลา แต่ความจริงคือ ชีวิตที่ซื่อสัตย์กับตัวเองอาจรู้สึกไม่สบายใจในช่วงแรก เพราะเมื่อคุณเริ่มตั้งขอบเขต คนบางคนจะไม่พอใจ เมื่อคุณเริ่มพูดความจริง บางความสัมพันธ์จะสั่นคลอน เมื่อคุณเริ่มเลือกตัวเอง คุณอาจรู้สึกผิด ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ความไม่สบายใจช่วงแรก ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณทำผิด แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองต้องแลก แลกกับการถูกเข้าใจผิด แลกกับการมองว่าเปลี่ยนไป แลกกับการเสียบางคนที่ชอบคุณในเวอร์ชั่นที่ยอมทุกอย่าง แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือความเคารพต่อตัวเอง ซึ่งมีค่ากว่าการยอมรับจากใครก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งที่ลึกมาก คือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องหายดีก่อน ถึงจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองได้ หลายคนรอ รอให้พร้อม รอให้มั่นใจ รอให้เคลียร์ทุกปมในใจ แต่ความจริงคือชีวิตไม่รอ และการใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่ปลายทาง มันคือกระบวนการ คุณสามารถสับสนไปด้วย กลัวไปด้วย ลังเลไปด้วย และยังเลือกตัวเองได้ การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่ต้องสมบูรณ์ แค่จริงใจ สุดท้าย ผมอยากพูดเรื่องที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือการอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องหนี คนจำนวนมากกลัวความเงียบ เพราะความเงียบทำให้ได้ยินเสียงใจตัวเอง การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คือการกล้าอยู่กับความเงียบ กล้าอยู่กับคำถาม และกล้าอยู่กับความจริง แม้มันจะไม่สวยงามในตอนแรก แต่เมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มช่องว่าง ด้วยการยอมคนอื่นอีกต่อไป วันนี้อย่าถามว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่ให้ถามว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ ฉันจะรู้สึกยังไงกับตัวเอง แค่เปลี่ยนคำถาม ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทิศ การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่เรื่องใหญ่ในวันเดียว แต่มันคือการเลือกเล็กๆ ซ้ำๆ ทุกวัน และถ้าคุณเริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อย นั่นก็เพียงพอแล้ว